วันนี้ใบไม้หนึ่งเก้าเจ็ดสาม พาตัวมานั่งริมทะเลนะคะ ที่ หาดส่วนตัวของโรงแรมแห่งหนึ่งใน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็ฝากเสียงคลื่นเสียงลม นะคะ พระอาทิตย์กำลังพองโต มีเกลียวคลื่น สีทอง นะคะ สีเหมือนเงินเหมือนทองเพชรนิลจินดาหลั่งไหลเข้ามาหา เรานะคะ ก็ขอให้ คิดบวกเข้าไว้ คิดดีทำดีนะคะ ความดีจะดึงดูดความดี สิ่งดีจะดึงดูดเงินทอง เข้ามาหาเรานะคะ ก็โฟกัสสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขออย่างเดียวขอให้เป็นสิ่งดีงามสวยงามนะคะ ขอมอบภาพนี้บรรยากาศแบบนี้ให้ทุกคน ร่วมกันแบ่งปันนะคะ ขอแผ่ ออร่าแห่งความสุขไปหา ขอแผ่ความโชคดี ขอแผ่ ความดีทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ที่เคยทำมาและจะทำต่อไป ให้กับ แฟนเพจทุกท่านนะคะ ขอให้รับความโชคดี เงินทอง ความโชคดีทั้งหลายเข้าไป หาชีวิตนะคะ ทุกท่านทุกคน รวมถึงใบไม้หนึ่งเก้าเจ็ดสามด้วยค่ะ